สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะนำ iPhone นะครับมารีวิวถึงโปรโมชั่นการลดราคาในแต่ละเดือนนะครับ รวมไปถึงการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย ใครที่อยากจะซื้อ iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่ล่าสุดท่านสามารถติดตามได้นะครับที่ช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรา อย่างที่ผมบอกไปว่ามีรีวิวถึงราคาในแต่ละเดือนนะครับเราจะเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อ iPhone กัน รวมไปถึงข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับ iPhone นะครับ มีมาอัปเดตให้เป็นประจำแบบนี้ทุกเดือนนะครับ แล้วคลิปเราจะมีให้ดูกันวันเว้นวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านที่ชื่นชอบ iPhone นะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็เป็นคิวของ iPhone รุ่นใหญ่นะครับ นั่นก็คือ iPhone XS Max ที่หลายท่านสอบถามราคากันเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะนำมาให้ได้สั่งซื้อกันก็จะเป็นในส่วนของ iPhone 11 Pro นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับโปรโมชั่นการลดราคาของ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลการเปรียบเทียบโดยรวมนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นว่าสเปคเป็นอย่างไร แล้วก็มีอะไรที่ต่างกันบ้างนอกจากขนาดของหน้าจอนะครับ iPhone 11 Pro อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ มีขนาดที่เล็กกว่าทางด้าน iPhone XS Max นะครับ โดยที่ iPhone 11 Pro มีจอการแสดงผลอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด นิ้วนะครับ จอภาพเป็นแบบ Super Retina เอช ดี อาร์ ในขณะที่ iPhone XS Max หน้าจอการแสดงผลอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ จอภาพเป็นแบบ Super Retina เอช ดี นะครับ ซึ่งก็จะมีขนาดเท่ากันกับทางด้าน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ทั้ง สอง รุ่นไม่รองรับ ห้าจี นะครับ ได้สูงสุดเพียงแค่ สี่จี แอล ที อี เท่านั้น กล้องหลังของ iPhone 11 Pro นะครับ ให้กล้องมา สาม ตัว ประกอบไปด้วยเลนส์ Ultra Wide นะครับ เลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto ในขณะที่ iPhone XS Max ให้กล้องมา สอง ตัวนะครับ มีเลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Telephoto มาให้จะขาดในส่วนของเลนส์ Ultra Wide นะครับ ตรงนี้ iPhone XS Max จะสู้ทางด้าน iPhone 11 Pro ไม่ได้ ในส่วนของการซูมนะครับ ช่วงซูมของ iPhone 11 Pro อยู่ที่ สี่ เท่านะครับ ส่วน iPhone XS Max อยู่ที่ สอง เท่า ชิปการประมวลผลนะครับ iPhone 11 Pro เป็นชิป Apple เอ สิบสาม Bionic นะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้แรงพอสมควรนะครับ ในปัจจุบันก็อาจจะเป็นรองเพียงแค่ เอ สิบสี่ Bionic เท่านั้น ส่วน iPhone XS Max นะครับ เป็นชิป เอ สิบสอง Bionic ปัจจุบันนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้ดีมากๆนะครับสำหรับชิป เอ สิบสอง Bionic ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ iPhone 11 Pro เล่นวิดีโอได้นานสูงสุดถึง สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ในขณะที่ iPhone XS Max เล่นวิดีโอได้นานสูงสุด สิบห้า ชั่วโมง ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ iPhone 11 Pro จะมีแบตที่อึดกว่าทางด้าน iPhone XS Max อยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของทั้ง สอง รุ่นก็เป็นแบบ Face ไอ ดี นะครับ หรือว่าการสแกนใบหน้านั่นเอง iPhone ทั้ง สอง รุ่นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบกระจกนะครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ทำก็จะเป็น stainless steel นะครับ เกรดเดียวกับที่ใช้ทำเครื่องมือศัลยกรรมทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ในส่วนของการทนน้ำ iPhone 11 Pro นะครับ ทนน้ำถึงระดับความลึก สี่ เมตร ในขณะที่ XS Max นะครับ ทนน้ำถึงระดับความลึก สอง เมตร เท่านั้น ภายในระยะเวลาสูงสุดไม่เกิน สามสิบ นาทีทั้ง สอง รุ่นนะครับ นี่เป็นข้อมูลการเปรียบเทียบโดยรวมนะครับของ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ ถ้าเราจะเจาะลึกถึงรายละเอียดมากกว่านี้ก็จะเสียเวลาเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากให้ผมเปรียบเทียบแบบละเอียดนะครับ ระหว่าง iPhone รุ่นไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone XS Max เดี๋ยวเรามาดูราคาล่าสุดกันนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปร อัปเดตล่าสุดวันนี้วันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า iPhone ทั้ง สอง รุ่นมีการลดราคาให้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้านแอป Shopee กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ลดราคาลงมาแล้วเหลือ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิก มีเหลือให้เลือก สอง สีนะครับ ก็คือสี Space Gray แล้วก็สี Midnight Green นะครับ ท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อรีบเข้าไปสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนทางด้าน iPhone XS Max ของ Shopee เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องประกันศูนย์ไทย จากราคาปกติ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลดเหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท นี่เป็นราคาที่น่าสนใจที่สุดนะครับ เท่าที่ผมเช็คมาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยด้วยประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ จัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน ใครสนใจนะครับ อยากจะซื้อ iPhone XS Max นะครับ ความจุ หกสิบสี่ กิก สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สามารถสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ดูต่อกันที่แอป Lazada นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro จัดจำหน่ายโดยร้าน Banana ไอ ที นะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากราคาปกติ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดเหลือ สามหมื่นเก้าร้อย บาท ราคาก็อาจจะแพงกว่าทางด้านแอป Shopee อยู่พอสมควรนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็ม ส่วนทางด้าน iPhone XS Max จาก Lazada ตอนนี้จะไม่มีสินค้าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ ท่านสามารถเลือกเป็น iPhone 11 Pro Max ได้นะครับ ตอนนี้เขามีการจัดโปร สิบสอง สิบสอง After Party นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ สำหรับ iPhone 11 Pro Max นะครับ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple หนึ่ง ปีเต็ม จากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ Lazada ลดเหลือ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท จัดจำหน่ายโดยร้าน Apple เองนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินเก็บเงินปลายทางได้นะครับ หรือว่าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ทำได้เหมือนกัน จ่ายเดือนละ สาม มพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับนี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้สั่งซื้อกันนะครับชอบแบบไหนก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับตอนนี้มีจัดจำหน่ายอยู่ สอง ค่ายมือถือเท่านั้น เราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย True Move H สำหรับ iPhone 11 Pro ความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับมีให้เลือกสีสี ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับถ้าดูจากตรงนี้ราคาก็จะเท่ากันกับทางด้านแอป Lazada นะครับส่วนโปรโมชั่นการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ก็เริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งรายละเอียดของโปรนะครับมีให้เลือกด้วยกัน สาม แบบ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าย้ายค่ายก็ลดอีก หนึ่งพัน มีค่าบริการล่วงหน้า หกพันหกร้อยสามสิบสี่ บาทนะครับถ้าท่านเลือกโปรนี้ ส่วนโปร หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับสำหรับโปรนี้ดูต่อกันที่ iPhone XS Max นะครับความจุ หกสิบสี่ กิกมีให้เลือก สาม สีนะครับสี Space Gray สีเงินแล้วก็สีทองนะครับราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับลูกค้าปัจจุบันที่ใช้เบอร์ True Move H สามารถซื้อได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะซื้อทั้ง iPhone 11 Pro นะครับแล้วก็ iPhone XS Max จากค่าย True Move H ท่านสามารถไปติดต่อสอบถามได้นะครับที่ True Shop ทุกสาขา ส่วนอีกค่ายหนึ่งที่ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone XS Max ก็จะเป็นของค่าย ดี แท็ก นะครับเราไปเริ่มต้นดูกันที่ iPhone 11 Pro กันก่อนสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนวันนี้ ราคาเริ่มต้น สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max ส่วน iPhone สิบเอ็ด Pro นั้นเริ่มต้น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท ถ้าย้ายค่ายมามีส่วนลดให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกขายอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับความจุ หกสิบสี่ กิกนะครับรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อได้ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย จ่ายล่วงหน้า หกพัน นะครับด้านบนสุดเลย ส่วนโปรอื่นรายละเอียดก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับดูต่อกันที่ iPhone XS Max นะครับอยู่ตารางด้านล่าง มีขาย สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ กิกแล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท จ่ายล่วงหน้า สองพัน นะครับส่วนความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกเริ่มต้น หนึ่งหมื่น แปดพันห้าร้อย ไม่มีค่าบริการอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้านะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะซื้อสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับจากค่าย ดี แท็ก ท่านสามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ ดี แท็ก Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่าย เอ ไอ เอส iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone XS Max สินค้าจะหมดนะครับ ซึ่งถ้ามีสินค้าเมื่อไหร่ ผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งโอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาแล้วก็เปรียบเทียบนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max iPhone รุ่นใหญ่ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ซึ่งถ้าใครที่อยากจะได้ iPhone จอใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้อีกยาวๆ ผมแนะนำเป็น iPhone XS Max นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเลนส์ Ultra Wide แต่ว่าการใช้งานต่างๆ โดยรวมก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะได้กล้อง สาม ตัว ก็แนะนำเป็น iPhone 11 Pro นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ